ผมอยู่นี่พี่น้องอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยร่างอุ้ย โอ้ยบ่เอี่ยมไงมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมันต้องมี มาแล้ว งาม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเขานะครับวันนี้ก็อยู่กับบ่าวปันไหลทางอีสานนี่ก็นะครับเนาะโดนๆมาพวกกันเทียนหนึ่งครับ <laughs> เอาเดี๋ยวมื้อนี้พาไปยามกบ พอดีดักกบไว้ย่างเอาจักหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าในนาช่วงนี้นะครับเพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวเขา มันกบน่าสิหลายมันกบคือมัน อย่างแต่เหมือนมันดัก อันงูสาครับไล่เขาครับใส่เงียบ เขาเงียบมันนี่ก็ มันเข้าหน้าหนาวแล้วครับแต่ว่าก็หกโมงแล้วก็เพิ่นได้แจ้งอยู่ นานแจ้งนะครับ เป็นตามีเด้อกบแต่ว่ามันก็ บ่มี เมื่อนั้นใส่ไว้นี่ ใส่ไว้นี่ครับนี่มันเอียบไง แต่มันจะเป็นจังได๋บ่นี่ มีหยังบ่ เอ๊ะเป็นตามีตามีครับแต่ว่าหากบ่มี มีแต่ปลาเค็งไว้ตัวครับ หลังก็ บ่ได้ครับหลังแรกบ่ได้ หลังที่สองเขานี่เป็นยังไง หลังที่สองนี่มีหยังบ่ กล้วยไก่กล้วยไก่อยู่นี่มันหยัง ปู อืม ปู ปูโคงกล้ามใหญ่ ปูเก่าวะ เราไปเบื้องหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังหนึ่งนี่ต้องหมุนปลาลงไปตั้งแต่เป็นไฮนา สามหลังครับอยู่นี่ได้ปะเนาะ โอ้ยแถวนี้มันบ่มีกบ ยังดำดำขุดหลุมอยู่นี่พี่น้องอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยร่างอุ้ย โอ้ยบ่เอี่ยมไงมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมันต้องมี มาแล้ว งาม ไปเบื้องหลังไหมครับ โอ้ยพอใจแล้ว กบไง เออหลังนี้เนาะน้ำแห้งนี่จาก อ้ายว่าแล้วน้ำ น้ำแห้งนี่จากแล้วบ่ได้เลยหลังนี้ ไปเบื้องหลังทั้งพุ่นอีกที่มีบ่ เอาอีกรังสุดท้ายครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกันเนาะ หมานบ่ มันบ่มีหม่องใส่พี่น้องว่าเนี่ยมาคำ เอ้ยทางนี้ทางไหนพี่ บางทรง มีแต่งูสาอันติ ปลาเข็งแกบ่ยัง อย่างเนาะเขาไปกินเนาะครับบ่มี ได้ตัวเดียว กบลงมาตัวเดียวครับ บ่ได้ครับพี่น้อง น้ำมันยังไหลอยู่ ก็เลยบ่บ่มีผลครับน้ำเต็มอยู่ ต้องถ่ายน้ำแห้งอีกจักหน่อยก่อน เอาพี่น้องบรรยากาศเช้าๆมาฝากกันครับ ได้ตัวเดียวครับมื้อนี้ <laughs> เอากระปุกอยู่ดอกบางไงอยู่ นี่ตัวเดียวกับเอ็ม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 อยู่นี่ดิ ไงอยู่พี่น้องไงอยู่ เดี๋ยวก็ถือว่าคุ้มอยู่ เอาก็คือเก่าแล้วครับเบิ่งผลงานนะครับบาบาไหลไทยอีสานครับมื้อนี้ ตรงนี้แหละครับ